เราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ซิปค่ะ
ซิปเพราะอะไร
ลูกอีขี้อมอมเก่งมาก
สวัสดีครับ ชื่อโอนะครับ
พี่อยากจะถามว่าเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เกลียดน้ำมันพีครับ
ฮะ มันใช่ฮีโร่เหรอพี่อยากจะถามว่าแบงค์เกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับมีอมริจิคิคุเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ พี่มีคำถาม
ได้ครับ
ย่ำกระหม่อมนี่มาจากไหนพี่มีคำถามว่ากิตงายเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เกลียดนี่คือเกลียดอยู่ฝั่งไหน
แล้วตอนนี้อยู่ทีแมนดาวนะครับผม เราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เฮเลนค่ะ
เฮเลนไม่ดียังไง
คนคอยเอซิเมอร์สวยกับหนูค่ะ
ฮิวให้แบบสวยๆ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
อันนี้คือเราเพิ่งมาถึงนะทุกคนยังเดินไปได้ไม่ไกลเลย
ก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะพามางาน ROV Pro League รอบออฟไลน์นะครับทุกคนที่จัดที่ไบเทคบางนานะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์ด้วยนะผมว่าคุณเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ไปดูบรรยากาศงานก่อนเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ก็คือเพิ่งขึ้นมาก็เจอ
ใช่
น้องๆ
รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเป็นคนที่หล่อมาก
มีคนต้อนรับดีมากน้องน่ารักมากทุกคน
ธรรมดาผมเป็นพระเอก MV ไงผมก็คนเรื่องธรรมดา
ตอนนี้กาลีน่าพาเราไปออกไลฟ์ก่อนก็เลยต้องแยกตัวออกมา
ใช่ใช่เดี๋ยวตอนนี้เราไปออกไลฟ์สัมภาษณ์ของโปรลีกก่อนนะครับทุกคน
อุ้ย
เชียร์โดนล่อลวงมาปะเนี่ย โอ้โห my god โอ้โหเชียร์ปะเนี่ย เชียร์โอ้จะพอไม่มีอะไรค่านี้แม่งใหญ่มาก
ว่าจะให้ใจร้าวแบกขึ้นสุพีมอยู่ครับเมื่อกี้
ไหมจะไปเดินเล่นก่อนหรือว่าจะไปนั่งเลย
ไปขี้
ไปขี้ ไม่ถ้างั้น
นานมาก
อันมาเยอะ เราเก็บตัวในสุดในเกม ROV ครับ
ฟลอเรนติโน่กับหยาดครับ
ฟลอเรนติโน่กับหยาดอ่ะฟลอเรนติโน่เพราะอะไร
เพราะว่าเวลาเจอคนเล่นเนี่ยครับแม่งเก่งมากพี่คือแบบเลือดน้อยแล้วแบบจุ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 บเลยอ่ะพี่ส่วนหยาดน่ะถ้ามี skin ทันจิโร่นะก็เหมือนกับพี่ดอยแม่งโคตรโหดเลยพี่แม่งแบบมั่นใจในตัวเองอ่ะอย่างนั้นแหละ
อันนี้เหมือนมาอวยดอยฮะอ่ะลองคิดภาพเป็นแบบว่าอวยพี่เกลียดเทวนาถเพราะใจร้าวเล่นอ่ะลอง
อ๋อยังไงดีอ่ะยากมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมพี่ไม่เก่งไงอ่ะ
โอ้ผมเพิ่งเจอเทลเมส้มไปเมื่อ2-3 วันก่อนนี่เองพี่ก็เลยแบบบอกไม่ถูก
ดูฝืนนะดูเหมือนฝืนให้น้องพูด ไงขอบคุณมากขอบคุณมากเราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
นาคอสครับ
นาคอสเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเดินเกมไวพี่
มันเดินเกมไว
หาเงินแล้วรวยปาดทีผมตัวขาดเลย
ปาดตีตัวขาดเลยซะว่าเราเล่น carry มัน
carry พี่
มีอะไรอยากบอกพวก main นาคอสป่ะ
บอกว่าอย่า act ครับไม่ต้องชอบเท่าไหร่ เขา warp แล้วก็ยืนหลังกำแพงไงแล้วก็กด warp
อ๋อแบบมันทำแบบมันยืน warp แล้วก็แวงออกมาดาคอซิกแซกอย่า act มึงคือมึงปาดกูกูก็ตายแล้วไม่ต้อง
ซิกแซกซิกแซก ไม่ชอบ
act ไอ้เหี้ย
ชอบใจครับไม่ชอบใจ
เออไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
อย่าให้ผมเจอผมหัวดุ้ง
<laughs> อย่าให้เจอหัวดุ้งไอ้โอเคขอบคุณมากเราเกลียดตัวไหนสุดในเกม RoV ครับ
แวนค่ะ
แวนเนี่ยนะเพราะอะไรครับ
ใช่ หนูกลัวทีมตัวเองเล่นค่ะ
ไม่ดียังไงแวนทีมตัวเองเล่นก็ดีพี่ก็เล่นตลอดพี่เอาขึ้น50ดาวด้วยแวน
ขึ้นจริงเหรอคะ
จริงโอเคเอาคำถามนี้มาได้ไง ไม่เคยเหรอแวนเวทไง
แวนมันจะปรับเป็นกายภาพแล้วหรือเปล่า
เป็นใจครับผม
แวนแม่หนูแม่นดีๆค่ะ
เออแต่ตอนนี้เดี๋ยวแวนมันโดนปรับละเล่นไม่ได้ละ
ใช่ใช่
แต่แวนก็ดีนะ
ค่ะ
ลองไปลองเล่นยัง
อ๋อเล่นแล้วค่ะแพ้
อันนี้พี่ว่าไม่เกี่ยวกับตัวละเกี่ยวกับคนเล่นละ
เอ้า
<laughs> ยอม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  โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับโอเคครับผมมีคำถามว่าคุณมีอมริติคิคุเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม RoV ครับ
นั่นน่ะสิ
อ้าวเอาที่พึ่งเราโดนตกมาในสุพีมนี่ตอบไปเลย
ลิเลน่า
<laughs> เพราะอะไรครับ
เอาแบบจริงจังมะ
เอาจริงจังเอาเราดูความรู้เรามางานโปรลีเราจริงจัง คำถามกูยากไปเหรอวะ
มันเก่งเกินไป มันยืนไกลก็ได้ล้วงก็ได้ มันเก่งจริงๆไปฝึกโคตรโกง
เราไม่เกลียดแล้วเหรอ
ไม่เกลียดตัวนั้นแบบตัดออกไปเลย นับมันเป็น creep นับมันเป็น creep ตัวแบบใครจะเล่นก็เล่นไปเลย
อ๋อไม่เกลียดแล้ว
เออ แต่ว่าไม่ต้องมาเล่นทีมกูนะ
<laughs> เจอพี่ขอมาพี่ไอเด็กคนนี้มันโตแล้ว <laughs> พี่มีคำถามว่าเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม RoV ครับ
ล้อเลี้ยวครับ
รอเลี้ยวนี่นะทำไมวะ
เพิ่งโดนตบมาครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเอาความแค้นมาตอบด้วยอะไรเราทำไมเพิ่งโดนตบมาเกลียดอะไร
ฮะ
ถ้าเราไม่ได้โดนตบมาเราเกลียดตัวอะไร
ถ้าไม่โดนตบมาก็น่าจะเป็นแอสเซนกาครับเอ้ยไม่ใช่อเลเตอร์พูดผิดอเลเตอร์อเลเตอร์
เพราะเราเล่นอะไรบอกเขาไป
เพราะผมเล่น assassin ไงผมตัวแบกไงชอบโดนจับไม่ได้โชว์
อ่ะเราเกลียดตัวอะไร
อิลูเมียครับ
อิลูเมียเพราะอะไร
มันน่ารำคาญ
ยิ่ง skin ใหม่ด้วยป่ะ
ใช่แต่สวยนะ
อ่ะสวยสวย
สวยสวยมาก
มีเหตุการณ์เครื่องแหลกยัง
มีต้องเป่าพัดลมเล่นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยหาจับ
จริง
อ่ะเราเกลียดตัวอะไร
อารัม
อารัมเนี่ยนะเพราะอะไรครับ
มันโง่ มันจับเราเราก็มันตายเราก็ตาย
ไอ้เหี้ยเหตุผล
ตัวโง่
เหี้ยมากมันโง่มันโง่อ่ะมันโง่แต่มัน
มันทำให้เราแบกทีมไม่ได้
นี่ถ้าสมมติว่าเราโดนตัวที่โง่ฆ่าเนี่ยเราจะโง่กว่าไหม
โง่กว่าก็โง่กว่ามันอะ
โอเคอ่ะเราเกลียดไหน
โจ๊กเกอร์
โจ๊กเกอร์อ่ะไอ้นี่เมทายาเตะโดนโจ๊กเกอร์ตบ
โดนตัวเดียวโคตรเกลียด
เพราะอะไรมันสู้ไม่ได้ยังไง
ตัวมันไม่ค่อยมีไม่ใช่ skill play ตัวมันโง่
เอาตัวโง่ไอ้แม่งไอ้นี่เหตุผลแต่ละคนแม่งไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้มีอะไรฝากถึงกายหงิดไหมครับ
คิดถึงครับ
ไอ้เหี้ยเป็นแบบ taste ดีด้วย เออไหนลองแนะนำตัวแบบวัยรุ่น taste ดีนะครับ
ว่าเดี๋ยวหอม ชื่อโอนหอม
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ โอเคครับเราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เอาจริงๆนะผมมี2ตัวในใจเลยแต่ตัวแรกที่ผมเกลียดที่สุดคือลาส
สองตัว ไอ้มวยเย้
ใช่
เพราะอะไรครับ
หนึ่งคือมันเคลียร์มันแทบไม่มีประโยชน์เลยมันก็ต่อยจาก creep ต่อยทัวร์ไม่ได้เคลียร์อะไรก็ไม่ได้แล้วพอเข้าพลาดปุ๊บภาระทีมอีกนั่นแหละฮะที่ผมไม่ชอบเลย
ถ้าจะเล่นแล้วไปเล่นตัวอะไรดีกว่า
ถ้าผมเล่นแล้วผมขอเล่นมากังก้าดีกว่าฮะ
ไอ้จริงแล้วมันประโยชน์มันน้อยนะ
น้อยฮะ
มันต้องแบบคนที่แบบเล่นแบบเก่งแบบเก่งจริงๆอ่ะต้องผิวจริงเออ
พิวๆใช่ฮะ ถ้ามันไม่พิวมันไม่รอดฮะ
อ่ะแล้วถ้าตัวที่สองอ่ะ
ชอบผมไม่ชอบใช้ชื่อแล้วพี่
ตัวอะไร
กาลีครับ
กาลีเพราะอะไรครับ
ที่จริงเอามันจะออกเสียงมาจากกาลากินี
อ๋อเชี่ยการเชื่อมโยงเต็ม
ใช่ครับ ครับผมอันดับแรกก็คือมันทำได้อันติมันก็แค่เคลียร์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 วางบ่อช่วยอะไรก็ไม่ได้ทำ stun ทำอะไรไม่ได้ซีซีก็ไม่มีไม่รู้ออกมาทำไม
อันนี้สัมผัสแล้วรู้สึกอยากมีคนช่วยเหลือแล้วเรา
ใช่ครับผมเล่นแท้งครับพี่
เอ้ยใช่ป่ะเกม ROV มันต้องเล่นเป็นทีม
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ให้แท้งเคลียร์คนเดียวเอาไม่อยู่ครับ
เรามีความในใจที่เราอยากบอกแบบในฐานะเราเป็น main tank ไหมบอกคนในทีม
ไม่ต้องโยน เดี๋ยวช่วยไม่ต้องเรียกไม่ต้องตามเยอะขอร้องแหละไหว้ครับไหว้ อย่างน้อยบอกเถอะไปเลนไหนค่อยๆบอกค่อยๆเคลียร์ไม่อย่าเพิ่งด่านะครับขอร้อง
ไอพวกที่ด่ามึงไม่เล่นเองอะ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับเราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ตอบสองตัวได้ไหมครับ
อดได้เลยจัดมา
<laughs> ตัวแรกอิลูเมียครับ
อิลูเมียเพราะอะไรครับ
ใช่เพราะว่าเวลาผมเล่น offlane หรือว่าผมเล่น jungle เนี่ยครับมัน skill ผลักออกเวลาล้วงเขาก็ล้วงไม่ได้ทันทีหนีรอดตลอดอะไรครับผมก็สายล้วงไม่ถูกใจสิ่งนี้
ยิ่งมี skin ใหม่ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
โดนยัง
ผมโดนมาแล้วครับ เครื่อง lag
<laughs> ไอ้เครื่องแม่งแหลกจริง
<laughs> บัง vision หมดเลยครับผมมองไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่น่ารำคาญมากแล้วตัวที่สองอะ
Creep สามทางครับ
ทำไมครับ
<laughs> เพราะว่าเวลาเคลียร์ creep มันเคลียร์ยากครับเคลียร์ creep เคลียร์ยากแล้วก็ส่วนใหญ่ก็โอกาสแพ้เยอะครับผม
เคลียร์ยาก อันนี้เราเป็นตำแหน่งอะไร
ก็เล่นสองตำแหน่งครับ เล่น jungle กับ Dark Slayer lane
อ๋อ Dark Slayer ยังดีถ้าเราเล่น roam เราเจอ creep สามทางเนี่ย
เคยเล่น roam ก็โดนเหมือนกันครับ
นี่เล่นไอ้เชี่ยโตโร่ยืนต่อยกับ creep ไอ้เชี่ยต่อยไม่ได้สู้ไม่ได้ไอ้เชี่ย creep creep แม่งจริงๆนะ
สรุป creep ชนะ
creep แม่งเก่งกว่าฮีโร่คนหนึ่งนะ
ใช่ครับ ไม่โดน nerf ด้วย มี buff ขึ้นเรื่อยๆ
buff ตลอด
ใช่ครับ
แล้วพอได้ Dark Slayer แม่งก็เสือกเก่งขึ้นอีก
ใช่ครับ ได้ทักบวกกับ God Slayer เรียบร้อยเลยปล่อยมือถือได้เลย
nerf นะครับคุณต้อง nerf นะครับ creep อะ nerf เถอะไอ้เหี้ยเลิก
nerf เลยครับ
nerf ล้อเลี้ยวนะแล้วก็ไป nerf creep นะ
ล่าสุดมีลอเรียล skin ใหม่มา ใน cinematic เก่งมากเลยผมว่าโดน nerf แน่นอน
<laughs> ไอ้จริงไหมไอ้เหี้ยคือออก the movie มาก็ยังโดนอีก
ใช่ครับ เก่งเกิน
ไอ้เหี้ยตอนนี้ main ล้อเลี้ยวกำหมัดแล้วอย่ามายุ่งกับกูโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก แนวทางการเล่นไปหน้าในซูเปีย
ไม่เตรียมเลย
พี่มีคำถามว่าเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ลูเมียครับผม
ลูเมียเพราะอะไรครับ
เพราะว่า skin ใหม่ออกมาใหม่ก็โกงมากครับแพนด้าย่ำกระหม่อมแล้วก็โดนสะบัดออกตลอด
พี่มีคำถาม
ได้ครับ
ย่ำกระหม่อมนี่มาจากไหน
ย่ำกระหม่อมนี่มาจากสมัยมัธยมครับก็เล่นกับเพื่อนแล้วอยู่ดีก็ไม่รู้อยู่ดีก็พูดขึ้นมาแล้วก็หายไปนานจนวันหนึ่งมากลับมาเก็บแพนด้าก็เหมือนกับความรู้สึกตอนเล่นกับเพื่อนก็กลับมาอีกก็พูดออกมาเองก็หลุดไปตลอด
อันนี้คือเป็นเรื่องจริงหรือแต่งขึ้นมา
เรื่องจริง
เรื่องจริงอยู่ผมซูก้าในแนวทางการเล่นซูเปอร์105 ดาวเราพูดประโยค ครบเอาแบบครบเซตแบบไปปุ๊บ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 
แนวทางการเล่นซูก้าใน rank Supreme 105 ดาว
อย่าเพิ่งใจเสียครับเบสอย่าเพิ่งใจเสียครับน้อง ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากไอ้เหี้ยโคตรฮา พี่อยากจะถามว่าแบงค์เกลียดฮีโร่ตัวไหนที่สุดในเกม ROV
อิลูเมียครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าตัวมันน่ารำคาญบวกกับ skin มองยาก
ไอ้ skin ล่าสุดจักรวาล
แน่นอนไอ้เหี้ย ulti แบบ ว้าบางหน้าจอเล่นไม่ได้
ก็แต่ในแข่งนี้บ้างไม่มีนะ
ไม่มี
โดน
ทำให้เล่น
ออกเข้าไป auto เลยนะ นี่ครับเพราะมัน skin มันเหี้ยจริงครับ มันเหี้ยจริงนะมันเหี้ยจริงใครไม่เคยลองเล่นโหมด10 10ดูอิลูเมีย ulti ลง10ลูกนี่ไม่ต้องดู
ไอ้เหี้ยมันบังหน้าจอเล่นไม่ได้ต้องบวกอ่ะ
มันทุเรศจริงนะ เอาไม่มี skin มันก็โกงอยู่ดีฮะ
ก็โกงน่ารำคาญยกอะไรนี่ตัวไอ้หยองหยองหยองอ่ะ
ต้องโดนบ่อยเลย
วันนี้น้องแบงค์เป็นไงบ้างสัมภาษณ์ความรู้สึก
นิดเดียวเอง
เก่งนะ
4-2
เอาเรื่อง
สู้ๆ
แอบเชียร์ตลอด
ไอ้บอกให้แบงค์มาแล้วไอ้ดูของเรา โอเค
ขอบคุณค่ะ
เจอกันพี่อยากจะถามว่าเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เกลียดน้ำมันพีครับ
ฮะมันใช่ฮีโร่เหรอ
ฮีโร่ครับ
คือทำไมเอาว่าบีมันมีทำไมถึงต้องเกลียดแล้ว
เพราะว่ามันชนะผมครับ
ไอ้เหี้ยเขาส่วนตัวจัดส่วนตัวจัดเราเกลียดใครครับอันนี้ต้องตอบคนในทีมเบคอนแล้วนะ
อ๋อเกลียดไอ้มาร์กแล้วกัน
ทำไมครับ
มันชอบจ้องจะดึงผมอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ยอ๋อแต่เกมสุดท้ายเนี่ย
เกมมีหน้าแหละมันจะดึงผมอย่างเดียวเลย
เอาเป็นฮีโร่หน่อย
เกลียดจุ๊บเหม่งครับ
ตัวอะไร
จูเม่ง
เคลียร์เพื่อน
จุ๊บเหม่งเกลียดลุยแล้วกันครับ
ลุยเพราะอะไรครับ
warp ไป warp มา
warp ไป warp มาไอ้เหี้ยพอตอบไร้สาระพูดโคตรไปไอ้เหี้ยตอบจริงจังก็สู้ไม่ได้ เราเกลียดอะไร
เกลียดลาวิวเพราะว่า
ลาวิวเนี่ย
ulti มันผมหลบไม่เคยได้เลย
เป็นความซวย
หัวล็อก
ทีมอื่นรู้จุดอ่อนแล้วนะ
อ๋อแต่มันจบแล้วนะโปรลิ
เอาเหรอ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เราเกลียดฮีโร่ตัวไหนที่สุดใน ROV เอาแบบดุดันแบบไอ้ไม่เกลียดตัวนี้ใช่ไหมเลย
ผมเกลียดวีล่าครับ
วีล่าเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
โดนดักป่าทุกรอบเลยครับเวลาเล่นป่าเล่นตัวพิวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเลยครับ
ก็คือเราอยู่เราฟาร์มอยู่ปุ๊บก็มีหัวใจลอยมา
หัวใจที่ป่าไม่ต้องการนะ
อุ้ย เชี่ย เศร้าอ่ะอันนี้พูดถึงความรักตัวเองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
<laughs>
เราเกลียดตัวอะไร
ฟลอเรนติโน่ครับ
ฟลอเรนติโน่เพราะแล้ว
เพราะว่าตอนเล่น1-1ครับเวลาเราอยู่ offlane อะไรแบบนี้ครับถ้าคนลำเป็นมันก็จะสู้ยากเลยครับ
ใช่ใช่พวก ulti โดนปุ๊บเราโดนเลย
ใช่ครับโดยเฉพาะถ้ามี combo ครับเป็นซีเนียลด้วยครับ
มันควรจะไปเล่น1-1ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยซีเนียลมันเสือกลุงเราอะลุงมีอะไรบอกซีเนียลที่ชอบบินมาไหมครับ
ระวังนะครับโดนผมตบยับครับ
เมื่อกี้ยังโดนมันตบอยู่เลยที่โดนมันตบเขาแล้ว โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เฮเลนค่ะ
เฮเลนไม่ดียังไง
คนคอยเอซิเมอร์สวยกับหนูค่ะ
ฮิวให้แบบสวยๆ เอาแค่นี้ <laughs> เอาเหมือนเดินมาบอกว่าเกลียดกู เราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ถ้าหนูเกลียดที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น มูลาดกับหยานค่ะ
มูลาดกับหยานเอาที่แบบรู้สึกแบบไม่อยากเจอตัวนี้เลยป่ะ
ไม่ชอบมูลาดค่ะ
มูลาดเพราะอะไรครับ
เพราะว่าแบบว่ามันทิ้งร่างไว้กันแล้วแบบเราเล่น mage ไงคะก็เลยแบบจิ้วๆก็ตายไปเลย
อ๋อก็คือเห็นอีกทีมแล้วก็มาแบบเจ๊ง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 แล้วมันก็ออก
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับซึ่งผมก็เข้าใจ GM เราชี้พร้อมกันชี้ GM
nerf ด้วยค่ะ
เอามูลาดออกจากเกมไปด้วยตัว โอเคขอบคุณครับและตอนนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่ในช่วงการสัมภาษณ์กันหนุ่มนะผมมีคำถามว่าคุณเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
มูลาดค่ะ
มูลาดเพราะอะไรครับ
เจอทุกครั้งเลยเวลาที่หนูเล่นซ้ำหนูโดนมูลาดทุกที
อ๋อมันจะมาแบบชอบชอบชอบแล้วก็ออก
ออกเลยก็เลยไม่ชอบ
เอาเราเล่น sup ด้วย
ใช่
เป็น main ตัวอะไรครับ
ทาร่าบ้างแล้วก็มีหน้าบ้างค่ะ
ทาร่านี่ไม่น่ากลัวมูลาดนะ
แต่คือหนูตายหนูแบบไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่แบบตายตลอด
อ๋อเราออกกอสะท้อนเนี่ยมันไม่ตีแล้วหรอกสู้เราไม่ได้แล้ว โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ เราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ซิปค่ะ
ซิปเพราะอะไร
ลูกอีขี้อมอมเก่งมาก
ลูกไอ้ขี้อม
อมทุกอย่างที่อม
โดยเฉพาะเวลามันอมแล้วไปตุ๋ยป้อมอะเคยโดนไหม
ใช่เคย
โคตรกำหมัดแล้วสมมติว่าถ้าเราเจอซิปอมแล้วกิ้งมาถึงป้อมเราทำไง
เราจะ AFK ออกจากเกม
อ๋อคือช่างแม่งเลยปล่อยทิ้งเลย
ใช่ข้อสุดท้ายมันก็แพ้อยู่ดี
อ๋อใช่อันนี้ report ได้นะผมรอเลยไหม โอเคขอบคุณครับครับเราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ไบค์ค่ะ
ไบค์นี่นะ จริงเหรอเพราะอะไร
เพราะว่าเวลาเล่นบัตเตอร์ใช่ไหมโดดๆไป skill หมดปุ๊บไบค์จะกด ulti แล้วก็เลือดก็จะคงอันแบบเหมือนอมตะ ก็เลยไม่ชอบ
มีเหตุผลเป็นการเกลียดที่สิ่งที่เจอมานะครับแต่นี่คนแรกนะรู้ป่ะคนแรกจริงจริงๆเกลียดไบค์นี่คนแรกเลยตั้งแต่พี่ถามมา1 ล้านคนไม่มีใครเกลียดไบค์เลย
เราเลี้ยวเยอะ
อ๋อรอเลี้ยวใช่ใช่ส่วนใหญ่เกลียดเราเลี้ยวไม่ใช่อะไรตัวแม่งกาก ตัวกากโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก พี่มีคำถามว่าเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
คีปครับ
คีปเพราะอะไร
มันชอบฆ่าผมอะตอนเวลาเลือดน้อย
คือเราโดนคีปฆ่า โอ้คือโดนคีปธรรมดาหรือคีปธนูควาย
คีปธนูควาย
อ๋อคีปธนูควายโอ้ดีไม่โดนคีปธรรมดาฆ่าเยอะสมเพชจัดเลย โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากพี่มีคำถามว่าเราเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
คิกซี่ค่ะ
คลิกซี่ทำไมครับ
มันไม่โดน nerf สักทีค่ะ
เป็นสิ่งที่สงสัยที่สุดแล้วในการเล่นเกม ROV แรง stun ได้ใช่ไหม ulti โดนหมู่ทำไมไม่ nerf วะใช่ปะ ถามว่าพอเวลาเขา nerf เขา nerf อะไร
nerf ดอเรียวค่ะ
ใช่ nerf ทำเหี้ยอะไรธรรมดาก็เหมือน creep อยู่แล้ว มีอะไรฝากถึง GM ไหมครับเกี่ยวกับคิกซี่
nerf ทีค่ะ
nerf ทีนะครับผมนี่โชว์นี่ โคตรเท่ครับบอกว่า นี่มีหนึ่งแรงว่ะ <laughs> โอ้โหมันเกเรด้วยนี่แล้วนี่ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก พี่มีคำถามว่ากิตงายเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
อิลูเมียครับ
อิลูเมียคำตอบแบบล็อกเป้าเพราะอะไรครับ
ก็มันตัวมันน่ารำคาญนะพี่ทั้งท่าเดินแล้วก็ skill CC พี่เคยเห็นท่าอิลูเมียที่มันแบบเดินแล้วมันแบบ
อ๋อเดินแล้วหมุนตัว
ใช่โคตรปัด
อ๋อคือมันเห็นแล้วมันยั่วฮะ
ใช่
แต่เราก็รู้มันไม่ได้ด้วย
แล้วเราก็ฆ่ามันไม่ได้ด้วยเราโดนมันสวนตายด้วยดิ
เรายึด skin ใหม่อิลูเมียมาเป็นไง
โกง
โกงใช้คำว่าโกงเลย
โกงจริงมองไม่เห็นเลยคืออย่างแรกกด ulti มาปกติมันมีแสงลงมาไอ้นี่มาพื้นสีฟ้าก่อนสักพักตัวอะไรไม่รู้แม่งอันมันเริ่มตกลงมาตุ้มบางทีแม่งบังจอด้วย
บังจอไอ้บังจอไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเครื่องกูแหลกด้วย
จริงถูกเครื่องแหลกด้วย
เก่งขอบคุณมากเก่งขอบคุณมาก และตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อนเลวกันนะผม
เฮ้ยผมยังพูดถึงคุณว่าเป็นเพื่อนรักเลย
เอามึงรักเลยกูเลวไง
โอเค
มึงเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
ใจร้าวครับ
อ๋อแสดงว่ามึงเกลียดเฮเลน
ไม่เกลียดมึงอ่ะ
เอาเกลียดกู
เอาจริงจังเลยนะเอาจริงจังเกลียด
ไปดีกว่า
เกลียดสุดผมเกลียด เทล
เทล
มันมีไอ้เหี้ยแว่นคนหนึ่งแม่งชอบเล่น
ก็คือมึงจะเกลียดกูให้ได้ถูกป่ะคือมึงจะเอาให้ได้ใช่ไหมเหี้ย เราเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เกลียดวูคอง
เกลียดวูคองไม่ได้คนแรกนะเพราะอะไร
ไม่มันหายใช่ไหมคือหนูแบบอยู่ในป่าอยู่ดีๆแล้วมันก็หายก็แบบอยู่กับผมอะปุ๊บปุ๊บแล้วก็หายแล้วก็เอา
เราเล่นตัวอะไร
เล่นแบบ พวกบัสไม่ก็เฟนิก
เฟนิก
ใช่
อ๋อเฟนิกใช่ต้องบอกว่า carry ทุกตัวมันเกลียดวูคองหมดเนาะ
เกลียดมากไม่ชอบเลย
เอาครับครับ ครับและตอนนี้เรามาอยู่กับปรมาจารย์วงการ ROV นะครับผมนะแต่เชื่อว่ายังไงก็ต้องมีตัวที่เขาไม่ชอบดอยเกลียดตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ
เกลียดนี่คือเกลียดอยู่ฝั่งไหน
เอารู้สึกแบบเชี่ยโคตรเกลียดไอ้นี่เลยว่ะอันไหนก็ได้ฝั่งนู้นฝั่งนี้แต่รู้สึกแบบถ้าบอกตัวที่เกลียดที่สุดไอ้ตัวนี้ต้องขึ้นมาตัวแรก
อิลูเมีย
ไอ้แก๊งโปไปเยอะไม่เกลียดตัวนี้กันทุกคนเลย
มันเปิดแบบได้ มันรู้ทุกอย่างไงว่าเราไปไหนดักก็ไม่ได้ซีซีก็น่ารำคาญ
จริง
ปัดสะบัดได้
ยิ่ง skin ใหม่มาด้วยนะ
ใช่มองปิดบังแมป
ตุ้มแต่เอาจริงนะบางทีรู้สึกนะว่าทำไมอิลูเมียทีมเราไม่เก่งวะเคยเป็นรู้สึกว่า
ไม่มัน combo ไม่เป็นไงมันเลยไม่เก่ง ถ้ามัน combo เป็นนะโหดโกงมาก
ต้องใช้ combo ยังไง
ต้องแบบว่า passive ท่าหนึ่งเนี่ยแล้วก็มันต้อง flick ท่าหนึ่งเข้าไป สะบัดให้โดนแล้วก็ท่าหนึ่งซ้ำเอ๊ะแล้วก็ ulti แล้วก็ท่าหนึ่งอัปเกรดซ้ำมันก็จะเป็น stun ตัดมาตุ้มแต่ว่าโดนท่าหนึ่งเนี้ยแล้วก็ ulti ตุ้มแล้วก็โดนท่าหนึ่งแล้วก็โดนสะบัดแล้วก็ตุ้มคือไม่ได้เดิน
งง
ง
กูรอกูเอาติร้านเพื่อนแล้วกัน
มันจะแบบว่ามันจะแบบตุ้มสะบัด ulti แล้วก็ตุ้ม
อีกทีนึง ไปดูคลิปที่ดอยสอนแล้วกันนะ
เดี๋ยวสอนแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่ทีแมนดาวนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีใจร้าวสวัสดีครับ อาจารย์ผมอีกหนึ่งคน
ใช้คำว่าอาจารย์
เรียกว่าอาจารย์ต้องบอกว่าแก๊งเนี้ยทุกคนนะดูคลิปหมดแล้วผมดูคลิปแบบศึกษาวิธีการเล่นตลอดนะครับได้เจอตัวจริงดีใจ
เนี่ยถามว่าใครเก่งในวงการ ROV ครับ
ใครเก่งสุดในวงการ ROV สำหรับผมเหรอเอาตรงนี้เลยเหรอเกมไม่เอาพูดอ่ะ
เก่งคนละทาง
เก่งคนละแบบเก่งคนละแบบ
โอเคครับผมมีคำถามครับอยากจะรู้ว่าแก๊งทีมแมนดาวเนี่ยเกลียดฮีโร่ตัวไหนสุดในเกม ROV ครับ เอาแล้ว
โอ้โห ผมเกลียดโจ๊กเกอร์ครับ
เพราะอะไรครับ
มันแบบโป๊กมันเอาไม่ลงอะไรเงี้ยเวลาผมชอบเล่นเอลสูงไง
อ๋อ
ยิงมันแบบ
ลงไปมันต้องมาตาย
ไม่เจ็บอะไรเงี้ยรำคาญครับ
ผมเกลียดคิวเลนครับใช่เพราะผมเล่น mage ผมไม่ชอบพวกตัวล้วงแต่ว่าแบบคิวเลนมันแบบมันยากอ่ะแบบมันไม่เห็นอ่ะมันแบบลิงคิวเลนอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบ
โดน coming soon
ได้โดน coming soon
โอเคครับ
เกลียดแวนครับเกลียดแวน
แวนทำไมตัวเรียนอะไร
เวลาฝั่งเราเล่นตัวเองมันชอบเลือกครับ
เวลาทีมตัวเองเลือกแวนแม่งชอบเล่นไม่เก่งเราเล่นไม่เก่ง ก็เลยเกลียดแวน
เป็นอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดาเรา
ใช่
คือเดียวกันไม่กาก
ทีมเดียวกันแม่งกาก
พอเล่นเงี้ยทีมเดียวกันไม่กาก
งั้นพ่วงกันผมเลย พอเล่น
พอเล่น
พอกันถามว่าตัวไหนอ่อนที่สุดใน ROV ผมตอบเลยพอเล่นไม่ได้ตัวนะคนเล่นตี
เคยเจอเปล่าคนเดียวกันอยู่ที่เราโคตรกากเพราะคนมาเจอไม่ทีมตรงข้าม
โคตรเก่ง
ไอ้เหี้ยไม่ไหลมาข้ามมาด้วย
คนตีนเลยเนี่ย ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกคนนะครับผมที่มาหากันในวันนี้นะครับผมในงานโปรลีมากนะครับก็สนุกมากเลยนะผมทั้งแข่งทั้งการสัมภาษณ์นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับมีความสุขแล้วก็เติมเต็มกำลังใจดีมากๆนะครับผมนะ
ขอบคุณทุกคนที่แบบมาต่อแถวรอถ่ายรูปรอไปรอมาก็โดนพี่วีดึงตัวไป <laughs> โดนกานิน่าดึงตัวไปบ้างแต่ทุกคนก็ยังรออ่ะ
ใช่ใช่ไม่ได้ถ่ายกับใครก็ต้องขอโทษด้วยครับทุกคนไงก็แวะมาทักทายกันใน stream หรือรอเจอกันงานหน้าก็ได้ผมก็อยากจะยืนให้แบบได้ทุกคนอ่ะผมพูดตรงถ้าใครเห็นจะเห็นว่าผมมายืนตรงนั้นยืนจนแบบยันจบงานอ่ะผมมาออกงานคนสุดท้ายนะเพราะผมรู้สึกแบบเชี่ยเวลาผมแบบเห็นหน้าเหมือนแบบจะไปแล้วเราเห็นหน้าทุกคนที่แบบหน้าแบบน้องๆบางคนอย่างเงี้ย พี่ไปแล้วเหรอแล้วผมแบบ กูทำอะไรผิดปะวะ
เราอยากถ่ายให้ครบทุกคนแหละ
ใช่ใช่เพราะไงก็มาเจอนะผมแล้วก็อยากจะเก็บไว้ดูด้วยนะผมจะเห็นว่า story นี่จุดขายปลาเลยนะแบบเป็นความภาคภูมิใจนะผมนานๆทีจะมีงานเกิดขึ้นนะผมงั้นก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับทุกคนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมบ๊ายบาย